ค่ะพอดีมีปัญหาเรื่อง ผักที่มันไม่โตในแปลงนะคะซึ่งมันมีสีเหลืองข้างบนแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีบางต้นเนี่ยเขาโต แต่บางต้นเขาก็แบบ พยายามจะโตแล้วก็จะมีเล็กเลยไม่โตเลย
ถ้าดูจากสายตาเบื้องต้นตอนนี้นะคะ ก็ จะเห็นความแตกต่างก็คือทั้งขนาดของทรงพุ่ม ใบสีของใบเนาะ อันเนี้ยชัดๆเลยสองกอนี้ ขนาดของทรงพุ่มต่างกันใบต่างกัน สีของใบก็ต่างกัน อันนี้ถ้าดูเบื้องต้นเราอาจจะสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ค่ะ
อาจจะเกิดจากการปรุงดินไม่สม่ำเสมอ ก็เลยทำให้ธาตุอาหารบางตัวเนี่ยค่ะ ที่มันถูกดูดใช้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สม่ำเสมอ มันก็เลยแสดงอาการขาด นะคะ แต่ทีนี้ว่ามันก็ ค่อนข้างจะกระจายไปทางแปลงเลยเนาะ แต่ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถอนขึ้นมาดูหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
จะเห็นว่าโอ้โหนี่ค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นว่าระบบรากบวมค่ะนะรากบวม
อื ม อืม
รากไม่สวย
บวม บวมออกมาแบบชัดเจน
นะคะ ใช่ชัดเจนเลยค่ะเห็นไหมคะ มันจะเริ่มจากปลายรากเข้ามาก่อน
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือโดนไส้เดือนฝอย ซึ่งเป็นไส้เดือนฝอยศัตรูพืชนะคะ เข้าทำลาย ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
อืม
ตัวของมันนะคะ แต่เราจะเห็นอาการที่แสดงกับพืช
ค่ะ
ก็คือถ้าเราดู ลักษณะภายนอกทรงต้นก็คือต้นไม่เจริญเติบโต
อืม
แคระแกร็นโตไม่ทันเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
พอเรามาขุด ดูระบบราก เราก็จะเห็นอาการชัดเจนเลยว่า รากมีปัญหา ก็คือตัวไส้เดือนฝอยจะเข้าไปอาศัยอยู่ภายในระบบราก
อืม
แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็ทำให้ไปอุดตันท่อน้ำท่ออาหาร
พอน้ำลง
ทำให้พืชไม่สามารถส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้
อืม ค่ะ
ก็เลยอาจจะแสดงอาการแคระแกร็น ได้นะคะ
แคระแกร็นแต่ไม่ถึงตายใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่ถึงตาย
แต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ แต่ถ้าเกิดมันก็มีโอกาสว่าถ้าเกิดมันเข้าทำลายมากๆเงี้ยทำให้ขัดขวางการ
ก็ตายได้
ดูดซึมธาตุอาหารกับน้ำก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลองล้างดินออกเนาะ แล้วเดี๋ยวดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลายรากจะบวม ชัดเจนเลย
อืม
มันทำให้รากที่หาอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะคะ มีน้อย
อืม
ค่ะ
อีที่มันบวมอีที่มันบวมนี่คือมันหาอาหารไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ขัดขวาง ค่ะที่มุมบวมนี่คือหนึ่งก็คือมีตัวไส้เดือนอยู่ข้างใน
อืมโดน
ค่ะ แล้วก็ไปขัดขวาง
อืม
พอเขาเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ รากเขาก็จะต้องสร้างเหมือนขยายตัวพองตัวขึ้นมาเพื่อที่จะไส้เดือนฝอยมันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ข้างในนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็เลยจะทำให้ราก
อืม
แสดงอาการบวม
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำดูดอาหารได้
หาอาหารได้อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะต้นปกตินะคะ ที่ไม่ได้ถูกทำลายจากไส้เดือนฝอย อันนี้ก็คือต้นที่ แสดงอาการการถูกเข้าทำลายของไส้เดือนฝอยจะมีลักษณะเหลืองซีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้นไหนที่อาการหนักมากๆเลยก็อาจจะทำให้พืชตายได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นความรุนแรงของไส้เดือนฝอยนะคะ ในส่วนของวิธีการป้องกันกำจัดอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ